สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่สามมีนาคม ตรงนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ ก็มีด้วยกันห้าหลักนะครับหลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยกับหน่วยล่างจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับก็เหลือด้วยกันสี่หลัก ก็จะมีให้หลักละสองสูตรนะครับสามตัวกับสี่ตัว นำสองสูตรมาชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ ผลงวดก่อนที่ให้ไว้นะครับ ที่เข้ามาก็มี ปักหลักร้อย สามตัวกับสี่ตัว ปักหลักสิบบน สามตัวกับสี่ตัว ปักหลักหน่วยบนเข้ามาเป็นสามตัวนะครับแล้วก็ปักหลักสิบล่าง เข้าสามตัวกับสี่ตัว หมดก่อนนี้ได้ก็จะเป็นจับคู่ของสิบล่างกับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยหรือหน่วยล่างนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ที่ได้มาก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับงวดที่ผ่านมา ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ สาม มีนาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ มาเริ่มมาที่หลักร้อยสามตัวนะครับ ใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา หกศูนย์สี่นะครับงวดก่อนคำนวณมาได้หกศูนย์สี่ก็เข้าเลขสี่นะครับหลักร้อย หลักร้อยหรือหน่วยล่างนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ปักหลักร้อยนะครับงวดนี้ สามตัวเลขศูนย์เลขสี่เลขแปด ต่อกันที่หลักร้อยสี่ตัวนะครับ สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา คำนวณมาห้าศูนย์สามสี่นะครับงวดล่าสุดก็เข้าเลขสี่นะครับ ปักหลักร้อยสี่ตัวได้สี่เก้าสองสาม สรุปนะครับ หลักร้อย สามตัวศูนย์สี่แปด สูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวดสี่ตัวก็สูตรเก่านะครับ สี่เก้าสองสาม สองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตรคือเลขสี่ แล้วก็จะใช้ เลขสามนะครับจากสูตรสี่ตัวนะครับมาช่วยจับคู่ หลักร้อยงวดนี้ก็จะเป็นเลขสามกับเลขสี่นะครับ สูตรต่อไปนะครับสิบบนสามตัวนี้ใช้สูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันห้างวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักสิบบนสามตัวเลขสามเลขหกเลขเจ็ด สิบบนสี่ตัว สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันหกงวดนะครับสูตรนี้ สิบบนสี่ตัวนะครับก็จะได้หกเก้าหนึ่งสาม สรุปนะครับสิบบนสามตัว สามหกเจ็ด สี่ตัว หกเก้าหนึ่งสาม มีเลขสามนะครับกับเลขหกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สูตรต่อไปนะครับหน่วยบนสามตัวเป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันห้างวดนะครับสูตรนี้ สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับห้างวดที่เข้ามา หน่วยบนสามตัว เลขเจ็ดเลขสองเลขสี่ สูตรต่อไปหน่วยบนสี่ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้วด้วยกันหกงวด ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว หนึ่งสองสี่แปด สรุปนะครับหน่วยบนสามตัวได้เจ็ด สอง สี่ สี่ตัวหนึ่ง สอง สี่ แปด มีเลขสอง กับเลขสี่นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ครบแล้วนะครับจับคู่กันได้นะครับ สองตัวบนนะครับตรงๆด้วยกันสี่ชุด สาม สอง สาม สี่ หก สอง หก สี่ ต่อไปเป็นสิบล่างนะครับ สิบล่างสามตัวใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมา ปักหลักสิบล่างสามตัว เลขศูนย์เลขสี่เลขห้า ต่อไปนะครับสิบล่างสี่ตัว ก็เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา สอง สาม สี่ เก้านะครับงวดล่าสุดที่คำนวณมาได้ ปักหลักสิบล่างสี่ตัวศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สรุปนะครับสิบล่าง สามตัวศูนย์ สี่ ห้า สูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวดแล้วก็สี่ตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สูตรเก่าเหมือนกันนะครับเข้ามาอย่างละหนึ่งงวด สองสูตรชนกันนะครับมีเลขศูนย์นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร แล้วก็จะใช้เลขหนึ่งนะครับจากสูตรสี่ตัวมาช่วยจับคู่สิบล่างงวดนี้ก็จะเป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง จับคู่กันนะครับสองตัวล่างตรงๆก็จะได้ด้วยกัน สี่ชุด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสองฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ